เกษตรกรผู้เลี้ยงควายในพื้นที่ทะเลน้อยต่างดีใจที่กรมปศุสัตว์นำหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานมาให้ ควายที่พวกเขาเลี้ยงไว้อยู่ในสภาพผอมโซ เพราะแหล่งอาหารของมันถูกน้ำท่วมนานกว่า หก เดือน จึงไม่สามารถหาหญ้ากินได้ตามปกติ ทำให้ร่างกายอ่อนแอและตายลง เกษตรกรพื้นที่นี้มี สามร้อย ราย เลี้ยงควายน้ำไว้ สี่พัน กว่าตัว ตายไป แปดสิบเก้า ตัว ที่เหลือส่วนใหญ่มีปัญหาสุขภาพ
ผมเสกสรรผอสำนักพัฒนาอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์ได้รับมอบหมายจากท่านสรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ให้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในเขต ลุ่มน้ำ ทะเลน้อย เขตป่าชื้น เขตป่าอนุรักษ์ตรงนี้ สองแสนแปดหมื่น กว่าไร่นะครับ มีควายอยู่ประมาณ สี่พัน ตัว เกษตรกรประมาณ สามร้อย
เกษตรกรรายหนึ่งเลี้ยงควายไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตายถึง ห้าสิบ ตัว ลูกควายทยอยตายก่อน นอกจากนี้แม่ควายลูกอ่อน เมื่อกินอาหารน้อยจึงให้นมลดลง บางตัวทิ้งลูกทำให้ลูกตาย
ปีล่วงนี่ใต้มาว่าเผือนปีล่วงเจือกับ
เดี๋ยวลูกกิ๊กแก้วครับ
ปีธุรกิจเกรียงแกวเกรียงแก้วเลี้ยงควายกี่ตัว
เลี้ยงควายร้อยสิบตัวครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ตายกี่ตัว
ตายห้าสิบตัว
ตายห้าสิบนะ
ครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวตาย
ตัวเล็กกันกินต้นหมาครับ
ตัวเล็กรอยได้แก่ตายปีวะ
อดหญ้าครับ
อดยาถึงแม้มัน
อด อดหญ้าถึงแม่มันก็อดลงมันตุ่มโลงครับ
ทุ่มเลยนะ
ตัวตุ่มโลงเวียนลงไปครับ
แล้วหญ้าแกมีอยู่บนพื้นไม่มีกินเออหญ้าเต็มหมดบนเพื่อ
ไม่มีกินเลยหญ้า
หญ้านะ
น้ำท่วมเม็ดเลยครับ
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมนั่น
ครับ
โอ้กระทบ
น้ำท่วมไล่น้ำนี่
ไล่น้ำนะปกติแต่ปีผ่านๆมาอยู่เพื่อนเนี่ย
ครับครับ ปีที่ผ่านมาการเตรียมเดือนต้องเดือนมันมันจะน้ำกระจายเองเม็ดเลย
โอ้
แต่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 ปีนี้ก้าวไปหกเดือนเลย
เดือนแต่ หกเดือนนะโอ้ที่ผ่านมาสองเดือนน้ำจะแห้งก็อยู่สุขสบายแต่ปีนี้หกเดือน
เวียนไปเวียนมา
กรมปศุสัตว์เก็บเลือดตรวจทางห้องปฏิบัติการพบว่ามันมีภาวะโลหิตจาง ซึ่งสอดคล้องกับประวัติขาดสารอาหาร ทำให้ยืนยันได้ว่าไม่ได้เกิดจากโรคติดเชื้อหรือโรคระบาด จึงได้มอบยาบำรุง เวชภัณฑ์ ยาฉีดถ่ายพยาธิ แร่ธาตุ พร้อมทั้งให้คำแนะนำเจ้าของในการดูแลป้องกันโรค ซึ่งต่างรู้สึกโล่งใจและปลื้มใจ
ปศุสัตว์ไม่ทอดทิ้ง พี่น้องกลุ่มเลี้ยงควาย ไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้งกระจวย หญ้าสดกระจวยกับ ยา วิจภัณฑ์ต่างๆรักษา โรค รักษาวักรักรักษาปากเต่าเปื่อยสัตว์ ทุกชนิด
ขณะนี้กรมปศุสัตว์วางแนวทางช่วยเหลือควายน้ำทะเลน้อยและเจ้าของไว้สามระยะ ระยะเร่งด่วนคือช่วยเหลือด้านอาหารสัตว์และฟื้นฟูสุขภาพ โดยจะร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้ามาดำเนินการทันที ระยะกลางจะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายรวมกลุ่มเพื่อรับการพัฒนาการเลี้ยง ปรับปรุงพันธุ์ด้วยวิธีผสมเทียม และจะสนับสนุนพ่อพันธุ์คุมฝูง ลดปัญหาเรื่องการผสมเลือดชิด สร้างอาสาปศุสัตว์ประจำกลุ่มสร้างเครือข่ายแจ้งข่าวสารและเตือนภัย ส่วนระยะยาวจะจัดทำคอกพักสัตว์ในจุดอพยพ ยามน้ำในทะเลน้อยมีระดับสูง โดยให้กลุ่มเกษตรกรบริหารจัดการดูแลควายที่แต่ละกลุ่มเลี้ยง ล่าสุดเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์กำลังประสานหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยเพื่อขออนุญาตสร้างสถานที่พักสัตว์คลังเก็บเสบียงอาหารสัตว์ให้ควายลูกอ่อนได้มีที่พักและมีพื้นที่สำหรับแปลงพืชอาหารสัตว์ นอกจากนี้ให้รายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเพื่อพิจารณาประกาศเขตให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติแก่เกษตรกรทะเลน้อยซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นเวลานานโดยกรมปศุสัตว์จะรวบรวมความเสียหายทั้งหมดจากเกษตรกรทุกรายในพื้นที่ พร้อมกันนี้ย้ำแก่เกษตรกรให้แจ้งปศุสัตว์อำเภอหากพบควายป่วยหรือตายผิดปกติเพื่อจะเข้ามาตรวจสอบและช่วยเหลือทันที มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ